ท่า hop test นะครับ ยื่นขาออกไปด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามือแตะนะครับ แล้วก็ มือนี้ค้ำพื้นไว้ ไขว้ขวา จังหวะกระโดดขึ้นปุ๊บ แล้วก็ข้างนี้วางลงไป ข้าง ไขว้มาแล้วข้างนี้ก็จับ ปุ๊บเป็นไนกี้นะครับ ครับ ถ้ากระโดดก็คือต้องฝึก นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เริ่มต้นให้จับ หัดจับขาก่อนนะครับ ยังไม่ต้องกระโดดสมมติมา นั่งมาท่า ท่า W นะครับ ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ไขว้ขาไปปุ๊บ จับปลายเท้าปุ๊บ ไขว้เทสปุ๊บ กลับมาปุ๊บ อ่า นี่ครับ hop มันชื่อว่าท่า hop test นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ hop test